ttb analytics คาดมูลค่าตลาดสัตว์เลี้ยงไทยปี 68 ขยายตัว 13.2% มูลค่ากว่า 9.2 หมื่นล้านบาท ชี้แรงหนุนกระแสสัตว์เลี้ยงจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมค่ะ จากเทรนด์การดูแลสัตว์เลี้ยงของคนไทยยุคปัจจุบันมีรูปแบบการดูแลสัตว์เลี้ยงเสมือนสมาชิกในครอบครัวหรือเรียกว่าทาสหมาทาสแมวค่ะ ttb analytics คาดว่าปัจจุบันค่าเลี้ยงดูเฉลี่ยของการเลี้ยงแบบสมาชิกในครอบครัวอยู่ที่ราว 50,500 บาท ต่อตัวต่อปี ซึ่งสูงกว่าการเลี้ยงดูแบบปล่อยอิสระแบบดั้งเดิมที่มีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเพียง 7,910 บาทต่อตัวต่อปี ชัดเจนว่าการยกระดับบทบาทสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกในครอบครัวได้สร้างเม็ดเงินสะพัดในธุรกิจสัตว์เลี้ยงอย่างมีนัยยะ และเป็นแรงสำคัญในการผลักดันให้มูลค่าตลาดสัตว์เลี้ยงเติบโตในปี 68 นี้อยู่ที่ 9.2 หมื่นล้านบาท เติบโตจากปีก่อน 13.2% ค่ะ โดยรูปแบบการเติบโตของตลาดสัตว์เลี้ยงในไทยแบ่งเป็นกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง และบริการรักษาสัตว์เลี้ยงคาดการณ์ว่าตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงปีนี้จะขยายตัวมีมูลค่าแตะ 6.24 หมื่นล้านบาท เติบโตจากปีก่อน 16.5% และกลุ่มอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่อาจมีแนวโน้มการเติบโตที่ต่ำกว่ากลุ่มธุรกิจสัตว์เลี้ยงอื่น โดยเติบโตราว 6% ที่มีมูลค่าราว 2.13 หมื่นล้านบาทค่ะ ส่วนภาพรวมตลาดสัตว์เลี้ยงของไทยในปี 69 ttb analytics ยังมองเห็นโอกาสในการเติบโตต่อเนื่อง และคาดว่ามีมูลค่าเติบโตทะลุหลักแสนล้านบาท อยู่ที่ประมาณ 1.01 แสนล้านบาทค่ะ